สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมคิงกฤษณกันและรายการ SME สร้างอาชีพนะครับทุกเย็นวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตั้งต้นต่อยอด และก็สร้างความยั่งยืนนะครับผมรู้ลึกรู้จริงนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวในกลุ่มผู้ประกอบการ SME แล้วก็ธุรกิจ SME ทั่วเมืองไทยเลยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับผมรายการของเราจะมีไฮไลท์พิเศษอะไรกันบ้างเนี่ยไปตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงธุรกิจน่าลงทุนพบกับ Sweet and Soft Cake เจ้าของโมเดลธุรกิจเค้กคุณภาพ 3 ชิ้น 100 บาท ช่วงไฮไลท์ SME พบกับห้องเสื้อวินเทจ จีจี้ไบดองบูติกและเมนูเด็ดร้านดัง อบอุ่นเฮาส์ร้านอาหารเบเกอรี่โฮมเมด ณ เมืองกาญจนบุรี และช่วงสุดท้ายในวันนี้กับธุรกิจคนดัง วันนี้พามาพบกับธุรกิจของดาราสาว พิมพิมมาดา กับแบรนด์เพื่อสุขภาพพีซพิมคอลลาเจน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ทางรายการของเราจะนำมาเสนอในวันนี้ เอาเป็นว่าเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ช่วงธุรกิจน่าลงทุน
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ SME สร้างอาชีพในสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่บอกครับผมช่วงธุรกิจน่าลงทุนนะครับคิงจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับโมเดลธุรกิจหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นร้านเค้กธรรมดานะครับแต่ว่าเขามีความไม่ธรรมดาอยู่ในตัว จะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของกิจการนี้นะครับไปพบคุณพึ่งนะครับผมคุณพึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณพึ่งแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนเลยครับ
ค่ะ ชื่อประภากรชัยมาศนะคะ
ครับผมเป็นเจ้าของเลย
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์
นะครับผม
Sweet and Soft Cake นะคะ
ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยมาพูดถึงแรงบันดาลใจในการที่ทำธุรกิจเค้กนี้กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ก็แรงบันดาลใจของพึ่งคือพึ่งรู้สึกพึ่งตัวพึ่งเองเป็นคนที่ชอบทานเค้กอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยปกติแต่รู้สึกว่าเราจะซื้อเค้กแต่ละทีเนี่ยมันแพงแล้วสมัยก่อนเราก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
พอเวลาเราเข้าห้างปุ๊บเรารู้สึกมันแพงแล้วเราซื้อกินไม่ได้บ่อยอะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดว่าเราอยากจะทำเค้กออกมาขายในราคาถูก ซึ่งสามารถที่ทำให้คนทุกคนสามารถซื้อทานได้ คนเงินเดือนน้อยก็สามารถซื้อทานได้อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเรากลับมาทำเค้กตรงนี้มาขายแล้ว
อืมครับผม
เราอยากจะทำขายในราคาที่มันถูกแค่นั้นเองค่ะ
ครับผม ก็คือกว่าจะคิดเป็นโมเดลขึ้นมาทำร้านขนาดนี้
ก็ไม่นานมากนะคะ เนื่องจากว่าเราตอนนั้นเราไม่มีอาชีพอะไรต้องทำใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะทำเค้กลองทำเค้กก็เลยลองทำออกมา
ครับผม
คือไม่ได้เรียนนะคะฝึกจากอินเทอร์เน็ตทำออกมาเสร็จปุ๊บ ก็เอาออกขายตามตลาดเลยแต่ตอนแรกเอามาขายนี่คือชิ้นละ50 บาททีนี้มันเหมือนมันยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทีเดียวเพราะว่าบางคนยังมองว่า50 บาทมันแพงใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยมาหาหนทางคิดว่าถ้าเราขายที่มันถูกลงมากว่านี้ลูกค้าจะซื้อได้ง่ายกว่านี้ไหมก็เลยตัดสินใจทำออกมาขายแค่3ชิ้น100 บาทพอเราทำออกมาขายปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราตีโจทย์แตก
ครับ อ่าครับผม
ทำให้คนรู้สึกว่ามันถูกแล้วซื้อทีเดียว3ชิ้นเลย ก็เลยเป็นแนวคิดแล้วตัดสินใจที่จะขายในราคานี้
ครับแล้วก็เริ่มทำเป็นระบบแฟรนไชส์แล้วก็เป็นสาขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วสาขามันขยายไปเยอะขนาดนี้แล้วหลักสำคัญคือการบริหารการดูแลเอาใจใส่แฟรนไชส์ซีมีวิธีในการดูแลเขายังไงอะครับ
คือลูกค้าในมือเราอย่างเงี้ยค่ะ300กว่าสาขาทั่วประเทศเนี่ยเราจะมีการดูแลของ dealer ซึ่ง dealer จะเป็นผู้ดูแลลูกค้าในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของการดูแลคุณภาพของเค้กหรือในเรื่องของการไม่ให้เช็ค
ครับผม
area พื้นที่ไม่ให้ชนกันทุกอย่างคือเป็นการดูแลของ dealer หมด ทุกๆคนจะมี
ครับผม
dealer เป็นผู้ดูแลใช่ค่ะ
ครับแล้วในการที่จะจัดส่งตัวผลิตภัณฑ์สินค้าออกไปอะฮะ
คือเราจะมีรถ6ล้อห้องเย็นนะคะจะเป็นรถกระจายสินค้าอย่างเช่นทางภาคใต้เราก็จะวิ่งตั้งแต่นครปฐมไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงหาดใหญ่ซึ่งตรงนี้จะเป็นรถห้องเย็นอย่างดีเลยค่ะสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิรักษาเค้กไปได้อย่างดีใช
ครับผมคือ่ หนึ่งที่ผลิตหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณกี่วันครับ
5-7 วันค่ะคือต้องขอบอกนิดนึงคือเค้กเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะอันนี้คือเน้นความสดความสะอาดแล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความที่ว่าทานเข้าไปเราได้
ห้า
feel ตรงที่ว่าคือมันไม่ใส่สารกันบูดอ่ะมันเพื่อสุขภาพอะค่ะจุดเริ่มต้นเพิ่งทำธุรกิจนี้ด้วยเงินทุนแค่ 2,000 บาท
ครับผม
แล้วเราก็ทำธุรกิจโดยการที่เราไม่สามารถกู้ยืมแบงค์ได้เนื่องจากว่าเราเคยติดแบ็คลิสต์จากธุรกิจเก่ามาก่อนนะคะอันนี้ขอพูดนิดนึงเราดำเนินธุรกิจด้วยเงินสดทุกอย่าง
ครับ
และสิ่งที่เพิ่งริเริ่มคิดในการทำในครั้งนี้คือแค่รู้สึกว่าอยากทำเค้กออกมาขายในราคาที่มันไม่แพงแล้วเราก็อยากจะทำออกมาในราคาที่มันถูกใช่ไหมคะแล้วก็เน้นในเรื่องของคุณภาพ อยากจะให้เป็นคุณภาพที่มันเกรด A เกรดพรีเมียมซึ่งอันนี้คือเป็นความรู้สึกของพึ่งโดยส่วนตัวเลยอยากจะทำตรงนี้ให้มันดีก็เลยคิดริเริ่มที่จะทำตรงนี้ ให้เค้กมันสามารถเจริญเติบโตขายออกมาในราคา3ชิ้น100แล้วทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามันขายไม่แพง
เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับธุรกิจ่เค้กแล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเขาก็ให้ความสนใจแล้วทีเนี้ยเขาอยากจะมาทำธุรกิจแบบคุณพึ่งบ้างอยากจะมีความสำเร็จแบบคุณพึ่งนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยแน่นอนว่าชอบธุรกิจเค้กแน่นอนอยากให้คุณพึ่ง
ใช อืม
ช่วยแชร์นะครับเกี่ยวกับธุรกิจนี้แล้วก็แชร์อุดมการณ์ดีๆแชร์สิ่งที่เราเคยเรียนรู้แล้วก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคในการทำธุรกิจเค้กนี่มาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะก็ เดี๋ยวเพิ่งยกตัวอย่างนะคะ Sweet and Soft เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่ดีนะคะคือเราเป็นเจ้าของบริษัทเรารู้สึกว่าเราทำธุรกิจนี้เราไม่อยากเอาเปรียบผู้อื่นเราอยากให้ลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับเราตรงนี้มีความสุขคือในส่วนตัวตัวพึ่งเห็นลูกค้า
ครับ
ที่เข้ามาตรงนี้แล้วมีเงินมีทองมีรถหรือมีชีวิตที่ดีเนี่ยเรามีความสุข
ครับ
เพราะอย่างน้อยเรารู้สึกว่ามันได้บุญทางใจเราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่ไม่มีอาชีพหรือจากมีเงินเดือนน้อยๆอยากมีเงินเดือนเยอะๆก็มาร่วมธุรกิจกับเราได้ตรงนี้เรามั่นใจค่ะอันนี้เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งที่เพิ่งตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เพิ่งอยากจะแชร์ในความคิดผู้ที่อยากจะทำธุรกิจถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นธุรกิจ Sweet and Soft จะเป็นธุรกิจอะไรก็ได้อย่างหนึ่งที่เพิ่งอยากจะฝากแนวคิดก็คือ1ความคิด2ไอเดียและ3ก็คือความอดทนถ้าทุกๆท่านมี3ข้อนี้อยู่ในตัวหมดเพิ่งเชื่อว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จ
ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคิงกับคุณพึ่งก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมคุณพึ่งสวัสดีครับ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
นิตยสาร SME สร้างอาชีพ นิตยสารที่มุ่งเน้นส่งเสริมผู้ประกอบการ SME การนำเสนอเรื่องราวการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ทั้งแฟรนไชส์สินค้า รวมถึงการบริการ โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มผู้อ่าน ที่กำลังมองหาลู่ทางในการประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง
ช่วงไฮไลท์ SME
สวัสดีค่ะ ชื่อนาตาชาราชิวงศ์ค่ะ มาจากเป็นผู้จัดการห้องเสื้อจีจี้ไบรดัลบูติกค่ะ แรงบันดาลใจเหรอ ปกติแล้วนะคะเป็นคนชอบชุดแต่งงานวินเทจเป็นชอบอะไรชอบเสื้อผ้าชอบงานสมัยก่อนเพราะว่างานสมัยก่อนเนี่ย detail รายละเอียดมันมีประวัติเราเป็นคนสะสมแล้วก็เลย วันหนึ่งก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรสักอย่างนะแล้วก็เลยเลิกจับธุรกิจนี้ของเราเป็นห้องเสื้อนะคะเราก็รับตัดเย็บชุดแต่งงานแกข้อเด่นของห้องเสื้อเราก็คือว่าเราตัดชุดแต่งงานวินเทจได้แล้วก็เรามี pattern แท้ฉะนั้นเราจะตัดได้เหมือนกว่าแล้วก็งานของเราเนี่ยเราตัดส่งออกนอกชุดแต่งงานที่ร้านเราจะเป็น European size ฉะนั้นถ้าเกิดเจ้าสาวไซส์ใหญ่ใส่ได้หมดเรามีส่วนทั้งออกแบบเองแล้วก็มีส่วนที่ลูกค้าเอาแบบมาให้เราตัดนะคะการตลาดแล้วก็ลงหนังสือนะคะแล้วก็ตามเว็บไซต์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามผลงานเราได้นะคะจริงชุดแต่งงานสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนใส่สีทองแต่งงานแล้วมันเพิ่งจะมาเปลี่ยนประมาณ 1920เนี่ยค่ะเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวละหลุดจากวิกตอเรียยุควิกตอเรียขึ้นมาก็อันนี้คือชุดแต่งงานพวกเรเนซองส์ แล้วก็ ห้องเสื้อเราจะเก่งพวกงานลูกไม้กับงานปัก ลูกค้าพี่ประมาณ 90% นะที่มาต้องการความแตกต่างในสังคมแฟชั่นที่เมืองไทยเราจริงๆอ่ะสังเกตหนูเปิด magazine มาจะมีแค่เทรนเดียวก็คือ modern คือเป็นเกาะอกแต่เจ้าสาวบางคนเนี่ย บางคนใช่ว่าจะใส่เกาะอกแล้วสวยที่สุดเข้าใจไหมเพราะว่าลักษณะรูปร่างบางคน ผอมมากเนี่ยใส่เกาะอกปุ๊บมันไม่เหมาะอ่ะคนที่จะใส่เกาะอกได้คือคนมีช่วง มีหน้าอกใช่บางคนแขนใหญ่อะไรเงี้ยใส่แล้วมันก็จะอุ้มแบบก็มันก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าชุดแต่งงานแต่ละชุดเนี่ยมีเทคนิคการปกปิดของมันอยู่ที่จริงธุรกิจห้องเสื้อเนี่ยนะ คนที่จะเปิดห้องเสื้อได้เนี่ยอันดับแรกเราต้องมีใจรักก่อน ถ้าเกิดคนมีใจรักทำได้หมดอะพี่ว่านะต้องใช้ป่านยาวนะทำห้องเสื้อเนี่ยจะได้เงินคืนคือปีที่4คุณต้องยืนให้ได้4ปีนะคะงานที่ร้านพี่มันมีอยู่2แบบเนาะมันเป็นงานวินเทจแท้ถ้าเกิดงานวินเทจแท้พี่จะมีตั้งแต่ 1910 ขึ้นมาเลยจนถึงถ้าเกิดคนไทยวินเทจคนไทยจะรู้จักประมาณ 1910 ถึง 1980 นะคนไทยยังเรียกวินเทจอยู่ที่เหลือส่วนต่างเรียก modern หมดละนะเป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น modern หมดละ ส่วน ของพี่มีวินเทจ remake ก็คือ ก๊อปชุดวินเทจแล้วก็มาทำใหม่หรืออาจจะมีผ้าที่มันเป็นผ้าวินเทจหรือผ้าเก่าแล้วเราก็มาตัดใหม่อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะแล้วเราก็ตัดใหม่ถ้าเกิดวินเทจ remake เนี่ยเรามีตั้งแต่ยุคเรเนซองส์ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเป็นงานวินเทจเรามีทางวินเทจไทยเรามีตั้งแต่ 1910 ถึงงานปัจจุบันคนไทยแต่งงานจะเป็น ถ่ายพรีเวดดิ้งกับใช้ชีวิตจริงอ่ะถ้าเกิดพรีเวดดิ้งอ่ะคนใช้จินตนาการเยอะต้องการสร้างความแตกต่างเพราะว่าเราแต่งงานเสร็จรูปที่เราจะดูมากที่สุดคืออะไร ตอนถ่ายพรี ฉะนั้นเวลาถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะลูกค้าจะไล่ส่วนมากเลยนะลูกค้าจะชอบแนววิกตอเรีย ก็คือมันต้องอลังการงานสร้างฟูฟ้าแต่เวลาเราใช้ชีวิตจริงในงานแต่ง เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเนาะสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นลูกค้าจะเลือกแนวคลาสสิกมากกว่าแนวที่เราสามารถใช้ได้จริงเดินได้อะไรได้เงี้ยพี่สนับสนุนคนรุ่นใหม่ เปิดห้องเสื้ออันนี้เรื่องจริงเลย จริงๆเลยแต่ก่อนคุณเปิดห้องเสื้อพี่แนะนำคนที่กำลังจะเปิดห้องเสื้อพี่แนะนำให้ลองไปทำกับคนที่มีประสบการณ์แล้ว เพราะว่าห้องเสื้อเนี่ยงานรายละเอียด detail มันเยอะแต่ถ้าทำจริงๆอ่ะ ดีนะแต่คุณต้องยืนให้ปีที่4เท่านั้นเองมันวัดกันที่ใจ ที่จริงนะ การพลาดนะการทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะอันนี้ที่พี่ยอมไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเราไม่พลาดเราจะไม่มีบันไดขั้นต่อไปที่จะเดินก่อนพี่จะมายืนอยู่ตรงนี้ พี่จำไม่ได้ว่าพี่พลาดไปกี่ร้อยรอบนะอันนี้เรื่องจริงโดนโกง โอ้โดนสารพัดอะแต่สุดท้ายเนี่ยทำให้เรารอบคอบขึ้นเข้าใจปะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไร หลังจากข้อผิดพลาดเนี่ยพอเรา step ทำต่อไปเนี่ยเราจะ เริ่มคิดเริ่มมีการวางแผน แล้วก็เราก็จะทำได้ดีกว่า แล้วเวลาเราทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็จะตามมาสิ่งที่เราทำ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
นิตยสาร SME สร้างอาชีพ นิตยสารที่มุ่งเน้นส่งเสริมผู้ประกอบการ SME การนำเสนอเรื่องราวการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ทั้งแฟรนไชส์สินค้า รวมถึงการบริการ โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มผู้อ่าน ที่กำลังมองหาลู่ทางในการประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง
ช่วงไฮไลท์ SME
สวัสดีค่ะพี่แอมนะคะ ค่ะถ้าพูดถึงอบอุ่นเฮาส์นะคะทุกคนก็จะคิดถึงเค้กแสนอร่อยของเราเป็น homemade นะคะไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นขนมปังที่นี่จะทำเองทั้งหมดแล้วก็ภายในร้านก็จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นตกแต่งแนววินเทจเข้ามาก็จะมีภายนอกเป็นสวน นั่งได้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ ที่ร้านแต่งเป็นวินเทจแล้วก็อิงกับความรู้สึกให้มันใกล้เคียงกับบ้านเข้ามาแล้วจะได้อบอุ่นเหมือนชื่อร้านนะคะลูกค้าของเราจะมีทุกกลุ่มถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัว พ่อแม่ลูกแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีทั้งข้าราชการแล้วก็หนุ่มสาวนะคะจะเป็นมื้อกลางวันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นลูกค้าทั้งวันเลยค่ะเราจะมีเบเกอรี่เป็นตัวนำแล้วก็มีอาหารจานเดียวมีเครื่องดื่มมีกาแฟสดมีเครื่องดื่มสมูทตี้เรียกว่ามาที่นี่ก็ one stop อะค่ะจริงๆแล้วเราเป็นร้านที่เริ่มต้นทำจากเบเกอรี่ homemade ตัวพี่เองเนี่ยเป็นคุณครูเนอร์เซอรี่มีเนอร์เซอรี่ก่อนก็เริ่มทำขนมให้เด็กๆทานเสร็จแล้วก็จะเริ่มขยับไปทางเพื่อนๆคนรู้จักแล้วก็ขยายวงออกไปเรื่อยๆก็เลยเริ่มเปิดร้านแล้วก็เป็นร้านเล็กๆก่อนเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ขยับมาเป็นร้านนี้ค่ะ วันนี้เมนูที่แนะนำนะคะอันดับแรกเลย honey toast ค่ะตัวนี้ขนมปังจะนุ่มมากขนมปังของที่ร้านนี่เป็น signature เลยเนื้อนุ่มเหนียวเมื่อทานกับไอศครีมแล้วก็ราดซอสคาราเมลเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเลยค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะอันนี้เป็นเครปเค้กค่ะเครปเค้กของเราแป้งจะนุ่มบางแล้วก็ตัวครีมที่สลับนะคะจะไม่หวานจนเกินไปตัดด้วยซอสที่ราดตัวนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เปรี้ยวนำตัดกับความหวานอ่อนๆเมนูนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันหรือว่าเราจะราดด้วยซอสช็อกโกแลตตัวนี้เป็นซอสช็อกโกแลตจะหอมกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็ไม่หวานจัดค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูที่วัยรุ่นชอบน้องๆนักเรียนมาก็จะถามหาเมนูนี้ละค่ะ ค่ะส่วนเครื่องดื่มอันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ รสชาติของสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆตัดด้วยโยเกิร์ตแล้วก็นมสดนะคะลูกค้าเวลาร้อนๆนะคะจะถามหาเมนูนี้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นอิตาเลียนโซดาตัวนี้เป็นแอปเปิลโซดานะคะจะเป็นกลิ่นแอปเปิลแล้วก็มีความซ่าๆของโซดามาช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกสดชื่นนะคะเวลาทานนะคะคนที่รักเบเกอรี่นะคะถ้ามาแวะมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะเบเกอรี่ของเราเป็น homemade ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือเค้กรับรองว่าทุกคนต้องชอบนะคะ Facebook ของเราค่ะอบอุ่นเฮาส์กาญจนบุรีนะคะได้มีโอกาสมาเมืองกาญนะคะ อย่าลืมแวะหาอบอุ่นเฮาส์นะคะสำหรับผู้รักเบเกอรี่ทุกท่านรับรองไม่ผิดหวังแน่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
นิตยสาร SME สร้างอาชีพ นิตยสารที่มุ่งเน้นส่งเสริมผู้ประกอบการ SME การนำเสนอเรื่องราวการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ทั้งแฟรนไชส์สินค้า รวมถึงการบริการ โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มผู้อ่าน ที่กำลังมองหาลู่ทางในการประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราก็รับประทานอยู่แล้วอะเนาะคะคือก็ทดลองมาหลายอัน แล้วก็ กินแล้วมันก็ดีอะมันก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเหมือนแบบอาชีแบบอายุเรามันก็มากขึ้นคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะหยุดผลิต สำหรับร่างกายเราเนี่ยตั้งแต่ประมาณนี้อายุ 25 ฉะนั้นเนี่ยพอมันขาดหายไปมันก็ทำให้เราอย่างที่บอกมันอายุมันก็จะเพิ่มขึ้นต่างๆที่มันตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าการที่เรามีตัวที่มันเหมาะสมบำรุงเนี่ย มันก็ช่วยเสริมสร้างตรงนี้ได้แล้วซึ่งพิมก็เป็นคนที่ทานอยู่แล้วคอลลาเจนเนี่ยเลือกทานหลายยี่ห้อแล้วก็คือมีคนแนะนำเอาว่าเฮ้ยตัวนี้เจ๋งมากที่เกาหลีคือฮิตมากสาวๆเกาหลีเนี่ยทานถึงแม้ว่าเขาจะดูขาวผิวดีกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังต้องทานตัวนี้กันเพราะว่ามันมีส่วนผสมของแบบทับทิมมันผลิตออกมาสำหรับ anti aging โดยเฉพาะคือบางตัวเนี่ยมันคอลลาเจนมันอาจจะมีหลายแบบคุณสมบัติต่างๆกันไปแต่ตัวนี้มันเหมือนเป็น anti aging ช่วงที่พิมทานอ่ะคือมันเป็นช่วงที่ขึ้นคอนเสิร์ตแบบพวก reunion 6213 อะไรอย่างเงี้ยพอดีค่ะทุกคนที่เหมือนแบบพี่ๆที่เจอกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าทำไมพิมแบบขาวทำไมพิมถึงแบบทำไมผิวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีการแบ่งปันให้พี่ๆไปทานกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอตัวนี้มันดีเราก็เลยเริ่มสืบไปสืบมาก็เอ๊ะใครนะเป็นคนนำเข้ายังไม่มีก็เลยนำเข้าบริษัทไบโอโกรค่ะคือเขามี connection กับตรงนี้พิมก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าสนใจนำตัวนี้เข้ามาขายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ทำ PR หรือโปรโมทอะไรเลยแบบจริงจังเลยนะคะก็แค่ทดลองแบบแนะนำให้คนนั้นทานคนนี้ทานลองดูซิเพิ่งทำมากๆเนี่ยกำลังจะเริ่มค่อยๆเริ่มแนะนำให้รู้จักใช่ค่ะแล้วก็ มั่นใจอ่ะคือเราทานแล้วเรารู้สึกว่ามันดีอ่ะแบบคนก็อย่างแบบคนก็ชอบทักว่าทำไมพิมพ์แบบหน้าเด็กทำไมถึงแบบดูเด็กเหมือนเดิมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่อยู่ดีๆมันไม่ได้ได้มามันต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยจริงๆที่มันช่วยได้จริงๆคุณแม่ก็ทานอะไรเงี้ยค่ะที่บ้านก็ทาน มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะมันก็หนึ่งมันก็ต้องทำให้มันเป็นที่รู้จักก่อนให้เขารู้ก่อนว่าผลดีของมันคืออะไรแล้วก็ทำไมเราถึงตอนนี้คอลลาเจนในตลาดมันเยอะมากจุดเด่นของตัวนี้ที่ทำไมคนถึงต้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนควรจะต้องลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องทำเรื่องตรงนี้ให้คนเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเองนี่แหละค่ะก็คือจริงๆแล้วหลักๆมันต้องมีตัวอย่างอะเนอะคนถึงจะเชื่อใช่คงจะเอาไปวางขายตามที่ต่างๆที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ต้องเข้าไปติดตามตามแบบสื่อออนไลน์ต่างๆ Facebook Line อะไรต่างๆที่ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะค่ะก็สัมมาชีพนะคะธุรกิจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรือว่าเดือดร้อนใครก็ทำไปเลยค่ะก็ทำเพื่ออาชีพตัวเองแต่ว่าหาในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็มีประโยชน์จริงๆไม่เอาเปรียบผู้บริโภคพิมว่าอันนี้มันก็น่าจะโอเคแล้ว ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรายการ SME สร้างอาชีพแล้วก็เนื้อหาสาระที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับแน่นอนครับว่ารายการของเรานะครับก็ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการเผยแพร่แล้วก็สร้างความ ยั่งยืนแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของ กลุ่มของผู้ประกอบการ SME แล้วก็ธุรกิจ SME เองเนี่ยก็สามารถติดตามรายการของเราได้ทุกเย็นวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจที่อยากจะหาเนื้อหาสาระดีๆสร้างอาชีพนะครับผมก็สามารถติดตามนะครับหาซื้อนิตยสาร SME สร้างอาชีพนะครับวันนี้มีวางจำหน่ายตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็มีวางจำหน่ายที่ 7-Eleven ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีฉบับรวมเล่มนะครับผมรวมอาชีพต่างๆไว้มากมายเลยที่ SME สร้างอาชีพนะครับผม4เป็นรวม4ธุรกิจสุดฮอตแล้วก็รวมเล่ม4เล่มไว้ด้วยกันเลยนะครับผมก็สามารถที่จะติดตามหาซื้อได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับในวันนี้รายการ SME สร้างอาชีพและคิงกฤษณกันก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกับผู้ชมใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ